สบายดีเอฟซีเมื่อน,นี้สุมาลีก็ตั้งใจมาเล่าคลิปที่ข้างไว้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อน,นี้ก็หาก็เลิกการหาก็กินข้าวแรงแล้วตอนนี้ก็ระวังเก้าโมงประมาณเก้าโมงนเนาะมื้อน,นี้เขาก็อดใจบ่ไไวเขาก็อยากมาเล่าให้เอฟซีได้ฟังย่านเอฟซีถ้าบไวไหวเจา้าหน่อยสิบเลียนซ่องก่อนเนะาะเธแล้วนี้เขาก็เล่าข้างไว้ว่า หลังจากที่ไอ้คุณพาเม่เท่าไปกินข้าวกินน้ำแล้วเป็นแนวใดก็ต่างคนกระเตงต่างแยกย้ายหลังจากนั้นล่ะเม่เท่าก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าห้านอาหารกอ,อสโลห้านอาหารบาบาช่วงนั้นกิจการก็กไปบ่ได้ดีเนาะเม่เท่าก็เลยเม่เท่าไอ้คุก็เลยเก,กลยกับบ้าน ก็เลยก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าน้องสาวก็ยังน้อยแดพอก็คือฮอดแม่แดน้องสาวก็คือฮอดแม่แดตัวลิองก็คือฮอดแม่คือฮอดแม่บุ่มอนอย่างไนพี่น้องคือฮอดว่าเขาแบกพาระบุไหวแล้วเขาเมื่อยเพราะว่าเทคแคร์ครอบครัวเนาะเขาเบิ่งครอบครัวเป็นทั้งเอื้อยเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เพราะว่าพอก็เวียหลายบุ่มมีเวลา ไปฮับไปทรงน้องและตัวเองกับเวียกลาลเพราะว่าหลายคนกับสีหูจักท่าหากว่าผู้ใดเคยเฮ็ดเวียกยุสนามบินเนาะมือผักกับโบตรงกับคนอื่นผักบบเป็นโมงเป็นเวลายามไฟดีเลกก็ได้เฮ็ดเวียกหลายสมงบางมือกับเฮ็ดเวียกสิบสี่สมงจนว่าแล้วไฟจึงได้กลับบ้านเขากับบมีเวลาไปหับไปทรงน่องเขากับบอยากให้น้องขาดความอบอุ่นกันเลยบอกแมว่ากลับบ้านซะ และอีกอย่างหนึง่งเมย์ก็มาอยู่นีดนแล้วเนาะเมยกัมาอยู่อเมริกามาเฮดเวียกอยู่ห้าหนาหารสี่ปีกับเจ็ดเดือนมาตั้งแต่น้องน้องยังน้อยเนะาะจัง่อยน้องสิลืมนาเพิ่งย่านลูกสาวลาเพิ่นลืมนาเพิ่นกันเลยกลับบ้านหลังจากเมยกลับบ้านแล้ววันนี้เขาก็เลยมีความคิดว่าลมกัะบายอุ่นตั้งดนเนาะพี่น้องเนาะแล้วเขาบอให้คําตอบ แม่นเราปากแข่งจักเราหักเฮาหรือเราหมักหรือว่าจังใดเฮากบรบ่ฮู้ใจเราทางนี่ก็อีเมลมาถามแล้ววายวุ่นคิดจังไดคันไอ้วุ่นมักหักแท้ไอ้วุ่นก็นต้องอนาเฮ็ดหนังสือมาขอได้แล้วว่าคิดเบิ่งกอนแล้ววาไาเลยย้ำเลก็คิดเบิ่งกอนโ,กโอ้ยเนาะพี่น้อ,นองคันผู้ซ้ายเขาตอบว่าคิดเบิ่งกอนก็นกกแสดงว่าเขาปฏิเสธเฮาแม่นบ่ เฮาก็บวยอมแพ้พี่น้องแล้วสิค้ดไปหอดใส่หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจวอากับแมว่าแมเขาอยากไปเที่ยวอเมริกาในชีสิดจังได้แม่ว่าเอ้าอยากไปก็ไปตัวคันมันสัมภาษณ์ได้หลังจากนั้นตัวเองก็ตัดสินใจว่าเขาสิลองไปบึงก็เลยโทรมาหาป้าเนาะวอากับป้าวานลงกับป้าวานทอยากไป เที่ยวอเมริกาอยากไปฮู้เห็นซีวิตว่าไอ้วุ้นแล้วยู่จังใดกินจังใดก็ตตางมาเที่ยวพพ้อมทางป้าก็ตอบว่ามันสียากอียังคันอยากมาเพิ่นว่าป้าก็ได้ป้าก็ได้ใจเลยพี่น้องป้าว่าคันอยากมาบ่ญยากป้าเห็นหนังสือให้หลังจากว่ากับป้าได้สองอาทิตย์ป้าก็ส่งหนังสือไปให้เนาะส่งใบรับประกันมาในาน้าหนักทองเที่ยวหลังจากนั้นก็ไปครอบครอบนายแต่ก็มีความโชคดีเนาะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึง่งที่แบบว่าผู้ใดซีเบบวาสีสัมภาษณ์มาต่างประเทศมาในนามหนักท่องเที่ยวหรือว่ามาในนามเยี่ยมยามถ้าหากว่าเขามีลาาการดีเนาะเขาก็ไปขอใบาลาพักจากอาณาบริษัทหรือว่าขอใบาลาพักจากโรงงานใบาลาพักนั่นก็จะเป็นใบแบบว่าเขาขอไปเวเคเ่นไปพัก้อน โดยที่เขากระส่เหตุผลลงไปเนาะว่าเฮาซิมาด้วยเหตุผลยังคือกรณีของลีเองเนาะอนณาหัวหนาบริษัทเป็นคนญี่ปุน่นแล้วเขาก็ไปล้มกับหัวหนาว่าโอ้คอยมีความต้องการว่าอยากไปเที่ยวอเมริกาเนื่องจากว่าคอยอยากไปยามป้านายกระถามว่าเจ้าอยากไปจักเมือ่อเวลาเขาขอใบาลาพักพี่น้องไบาลาพักที่ประกอบกับเอกสารที่สิไปท่องเที่ยวเนาะ เขาต้องระบุมืออย่างจะแจ้งมือไปแล้วก็มือครับแล้วไหลย่ะทีเขาสิไปนั่นใช้เวลาจาักอาทิตย์จักเดือนเขาต้องระบุให้จะแจ้งเพื่อว่าเวลานายเพิ่นเขียนลงในใบลาพักเนาะ,ะเพิ่นจึงได้เขียนให้เขาแบบละเอียดเวลาเขาไปสัมภาษณ์มันก็จะมีขวมงายสำหรับเขาเองหลังจากนั้นก็ไปครอบนายว่านายก็ถามว่าเจ้าอยากไปอเมริกาเจ้าอยากไป ไปเหตุยังเออก็บอกนายว่าโอ้คอยต้องการไปเที่ยวไปยามป้าเพิ่นกระถามว่าเจ้าสิไปจักอาทิตย์คอยขอลาพักได้บบส่องเดือนใส่เวลาแปดอาทิตย์แล้วว่าโอ้เจ้าไปขึ้นไปดนเท้ขั้นเจ้าไปดนน่เมนา,นา,นาออบริษัทนี่บ่ได้ใจเงินเดือนได้เพราะว่าเจ้าพักดนเพราะว่ามือพักของเจ้ามีแต่สามสิบมือ เขาก็เลยบอกนายว่าบบเป็นยังค่อยขอพักอีกสามสิบมือ้อโดยที่บบเอาเงินเดือนพุ่นนะเพิ่นลงทึนพี่น้นองเอเขาก็ขอลาพักสามสิบมือ้อนั่นเป็นค่ะเจ้าใจใจนามือ้อมื้อลาพักให้เขาและอีกสามสิบมือ้อเป็นลาพักแบบบบเอาเงินเดือนนายก็เซ็นใบลาพักให้นายก็บอกว่าอ๋อ่ะโชคดีเด้อนายก็บอกหลังจากนั้นเขาก็ไปนายืนเข้าสถานทูตขอสัมภาษณ์ แล้วหลังจากนั้นโซก,ก็เข้าข้างนาะพี่น้องเนาะสัมภาษณ์พานเออบมี้อบมีคอ,คอ,คอยุ่งยากสัมภาษณ์่านเวลาไปสัมภาษณ์ทางเจ้าหน้าทีย่ยุสถานทูตกระถามว่าเจ้าสิไปไสไปลาดไดไปยามผู้ไดเขาก็ตอบไปตามความจริงที่เขาเขียนฟอร์มลงไปนะเขาก็บอกว่าคอยต้องการไปเยี่ยมยามป้ายูสาหรัฐอเมริกายูรัฐเท็กซัสเมืองฟอร์ดเวิร์ด เขาจะก็ถามป้าเจ้าเห็ดอาซีบยังเขาก็บอกไปตามความจริงเนาะว่าป้าเห็ดอาซีบยังเจ้าสิไปจักมือเขาก็ตอบว่าโอ้ค่อยขอลาพักไปสองไปสองเดือนใส่เวลาแปดอาทิตย์เขาก็บอกเมื่อเวลาไปเวลากลับเวลาเขาเขียนฟอร์มเขาต้องจือเลยพี่น้องเวลาเขาเขียนฟอร์มลงไปแล้วเวลาที่เขาสัมภาษณ์นะเขาต้องตอบให้ตรงตามที่เขากรอกฟอร์มลงไปเนาะแต่ก็โชคดีเนาะฟอร์มนั่นเขา เขาเขียนเองเขาก็เลยจือได้คัน <c oughs> สมมุติว่าอาบางคนที่โบหูภาษาอังกฤษหรือว่าโบหูจะเขียนเวลาที่เขาไปจ้างอนนานาคนที่เขียนฟอร์มให้เนาะเขาต้องเบิ่งน้าข้าเจ้านะถามถามว่าฟอร์มนั่นเขียนแนวใดเป็นแนวใดเพื่อว่าเวลาไปสัมภาษณ์เขาจึงจือได้เนาะและว่ารายละเอียดมันเป็นแนวใด หลังจากสัมภาษณ์ผ่านแล้วก็มีความดีใจแล้วพี่น้องหลังจากสัมภาษณ์ผ่านปุ๊บเขาก็โทรมาบอกไอ้หุ่นโลดว่ามีแนวเซอร์ไพรส์เขาว่าเลยก็บอกไอ้หุนน surprise, ห่นว่าโอ้ไอ้หุ่นคันลิ้สัมภาษณ์ได้ไอ้หุ่นเซให้ไปยามบอกเพื่นว่ามาโลดมาโลดคันสัมภาษณ์ได้โบยากคันมาไอสิพาเที่ยวเพื่นว่าเลยเพื่นว่ามันเป็นไปได้อกคนโสดสิสัมภาษณ์มาเที่ยวอเมริกาส่วนหลายบุเคยเห็นเพื่นว่าเลย ส่วนหลายเป็นสัมภาษณ์บุพาลหลังจากนั้นเขาบอกคนว่าโอ้หนึ่งในนั้นคือซิมเมนลีนแหละลีสัมภาษณ์พานเลยได้ผื่นว่าเลยโอ้สัมภาษณ์พาลมามเมื่อใดผื่นว่าเลยเออเขาก็บอกมือผื่นโอ้อีกสองอาทิตย์เดอ้อสิไปหาโอ้แล้วก็ดีใจเนาะเราเซอร์ไพรส์คว,วัทีเนอะคนเฮาหูจะก,กันเนพี่น้องเนาะส่วนหลายที่เขาเห็นแบบว่า,า,าผู้ชายอยู่เมืองนอก ขเขาจะส่งเงินไปให้ผู้สาวอยู่เมืองแล้วพี่น้องเขาก็คิดว่าเขาสิเป็นหนึ่งในหันเนาะโบเมนพี่น้องกับุ่นนี้นี่โบเมนผิดคนแล้วพี่น้องเอ้ยเราเราบุลงทืนเอียงจักหน่อยเลยเนาะสุดท้ายเขาก็ได้ซื้อปีนยนมา,มา,ม,ามาเที่ยวเขาก็บุวังเอาอยัางน้นนำเลาดอกเพราะว่าเขาก็หยอกไปน้ำเลาแบบสั่นแหละหยอกไปซื้อ,อ,อแต่ว่าเขากะวางแผนแล้วว่าเขาสิมาเที่ยวเนาะ หลังจากที่เขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเพื่อเป็นการท่องเที่ยวของเขาเองเนาะเขาก็ซื้อปีโยนต์และกเ็เหตุแบบว่าจัดรายการว่าเขาสิเดินทางเขาสิไปไซดเดจังใดหลังจากนั้นเขาก็มามามาบอกเมย์วุ่นว่าเอานอน้องสิมาฮอ,อดอเมริกาเมื่อนั้นเมื่อนี้เพื่อนกระเตรียมโตแล้วฮอดมือเพิ่นกับไปหัาเอาเขายุสนามบินขก็คึ้นแน่ใจ ผู้บ่าวสิมาหับเขาบ่นเราเห็นเฮาข้างเลนเนิเป็นแนวดาเนาะเพราะว่าส่วนหลายเขากระลุ้มกันผ่านทางอีเมลเนาะมันก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาคือซูมมือนี่เขาก็คิดว่าโอ้เขาเขาบ่ได้แมนคนงามเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เป็นคนงามงเขาก็าคิดว่าโอ้มาละผู้บ่าวบ่มาก,กับบเป็นยังเพราะว่าเขาตั้งใจมาเที่ยวเที่ยวก็คือเที่ยวหลังจากนั้นไออุ่นก็ไปหับเอายุสนามบินถามว่าดีใจบ่ ก็ดีใจทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นเนาะเห็นผู้บครข้างแรกข้างแรกที่ได้ล้มกันที่แบบวานาต่อหน้าเนาะถามว่าอายบอกอุ้ยอายพี่น้องอายบบาวาเฮากับโบเมนคนงามเฮากะอายเออเห็นคุโลได้กับอายแน่นเฮาก็บโบฮัว่าขต้าสิมักเฮาหรือโบมักเฮาก็คือว่าโอ้เรากับมีน้ําใจมาหับเฮายูสนามบินเพื่อนกับมาหับเอายูสนามบินแล้วก็เมื่อทรงอยู่บ้านหลังจากนั้นกะ พาไปกินขา้าวเผิ่นก็พกาเขาไปกินเฟอแล้วเรียบร้อยแล้ว่ะหับพามาส่งอยู่บ้านก็ขเขาก็ขึ้นแน่ใจเนาะโอ้ยอายในสงสัยมาหับมาส่งมือเดียวย่านโบไม้อีกเลยยุเพราะว่าได้ได้เห็นตัวเป็นๆได้แบบว่าได้ล้มกันหน้าต่อหน้าเนาะหลังจากหลังจากมาส่งอ,อยู่บ้านให้พักพอนแล้วเรียบร้อยแลลวหลังจากอายุแล้วเลิกกันแล้วเขามาหาอีกเออเผิ่นก็มาหามาลินน้าอยู่บ้าน จนหอดเดิมานั่งเงานอนมานั่งเฝ้าผู้สาวเพื่นกะเมือ,อ,อหลังจากประมาณได้ได้ระยะระว่างสองสามมือผ่านไปเพิ่นกัม้อีกบะนี้เพราะว่าช่วงนั้นในวุ่นเลาก็เหตุการณ์เนาะทั้งเหตุการณ์แดทั้งไปหับไปทรงลูกเดเอ,อเพราะว่าไอ้เบามือสองมีโครงแถมเด็ดแล้วก็มีพาระพร้อมหลังจากนั้นวันเสาร์วันที่เพิ่นก็มาหับไปเที่ยวบดนี้ เมาหับไปเที่ยวเที่ยวก็คือเที่ยวเลยพี่น้องเราพาไปเที่ยวพาไปอนาไปบึงดาวเทาฟอร์ดเวิร์ดพาไปเที่ยวแถวดลัลลัสพาไปกินข้าวกินน้ำเออพาไปขีข่รถเล่นกินลมส้มบิวเออเล่นัวหัวมวนก็ตามภาษาผู้่าวผู้สาวเราพี่น้องเนาะหลังจากนั้นผู้สาวก็คอยถามเทนนอยท์เทน่อย ถามไอ้วุ่นคิดกับลีจังไดที่ที่ได้มาเห็นตัวเป็นป็นแล้วว่าเออกะหักแพงเป็นไ้เป็นอน้องก,กันไปก่อนจะเฝ้าใจฮอนเพิ่นว่าดวเดยอ,อเฮาก็ะว่าเออปเป็นยังคะปล่อยแล้วไปเพิรนว่าเออแล้ก็พาไปฮู้จากกับลูกสาวสองคนเนอะลูกสาวคณะห,าห้างนะหาักสองคนพาไปเบิรงออาชีวิตประจำวันของไอ้วุ่นว่า เราอยู่จังไดกินจังไดใส่ชีวิตแบบใดในแต่ละมือเหตุอย่างใดหลังจากเลิกงานมากกับไปหับเอาลูกสาวสองคนพาไปลินกีฬานอนลูกสาวกับตีเทนนิสลินกีฬาเตะบ้านผลินฟุตคนไทยห้องฟุตบอลเนาะไปเตะบอลเออผลักพาลูกไปลินกีฬา หลังจากนั้นก็ได้มาเฮียนหู้นิสัยซึ่งกันเละกันระหว่างมองอาทิตย์หนึ่งก็เลยข้อไปวุ่นวาโอ้ยอวุ่นฤิสิไปเที่ยวเพราะว่าเขาตั้งใจมาเที่ยวเนาะทั้งมาเที่ยวเดทั้งมาเบิง์นภูบาวเดพี่น้องก็เลยไปเที่ยวอ่ากลับไปเที่ยวอ่าไปรัฐไอโอวาเพื่อไปยามนาสาวหลังจากไปอยู่ไอโอวาอาทิตย์หนึ่งเด็กก็กลับมาเท็กซัสได้สองมือไปเที่ยวอีกพี่น้องไปเที่ยวหามูยูรัฐอ่า อยู่บอชิงตันดีซีแล้วก็ไปนอร์แคโรไลนออไปเป็นเดือนพี่น้องไปหางูก็ได้ไปเพราะว่าเขามาเที่ยวแน่นอกับไปเที่ยวลายลัดหลังจากไปเที่ยวลายบอลแล้วรีบร้อยกับกลับมาแบบนี้กลับมากลับมาเท็กซัสมาเนี้กลับมากับผู้ดีถึกช่วงวันวาเลนไทน์พี่น้องเอผูบาวกับมาหับแล้วมาหับภูสาไปกินเข้าเนาะ หลจากมาหับไปกินข้าวแล้วไอ้หุ่นแล้วก็มีแนวเซอร์ไพรส์พี่น้องกรบบุู้ oh ว่าคนหน้าตาซ,ซ,ซื้อคือไอ้หุ่น,นเนาะแล้วสิมีแนวเซอร์ไพรส์เป็นกระพาไปกินข้าวกับบุู้ว่าเราเว้าอียงเนาะไอ้หุ่นเราโบเว้าลายเพื่อนว่าโบเว้าลายเพิ่นว่า,วาเออแล้วก็เขียนนาะวันวันเลนไทา์เนาะดอกไม้กับบุ้มีให้ผู้สาวนะพี่น้องเรานะ่ะบุลุงทุนอย่างเลยเออ คันบ้านเขากะว่าคันพ่อผููบาวเมืองนอกกับผู้บาวสายเปเนาะของไอ้วุ่นหีิบ่เมนสายเปเดและจกสิเทียบว่าสายอยีอย่งย่ง่นสายตันเออบ่มีบ่มีอย่างให้ผู้สาวเลยนะบ่ลงทุนเออเพื่อนกระเขียนนานาเอเอขาห้องอีอย่างออปสก์สให้แผ่นหนึ่งคำเว้าในหะันซึ่งหลายจนผู้สาวน้ำตาไหลเลยพี่น้อง บบอกหกักแต่ว่าเขียนการ์ดให้เนาะเขียนโปสการ์ดให้จนผู้สาวน้ำตาไหลซึ่งลายผู้สาวบบเคยมีผู้บ่าวคนใดเว่าซึ่งแนวนี้เนาะออผู้สาวน้ำตาไหลผู้น่าเลานะบบธรรมดาได้ไอ้ายอุดมไสนี่นะเห็นว่าหน้าตาบ้านนอกนะเรายังมีความโรแมนติกเซยพี่โนโอ้อยหลังจากนั่นผ่านไปแล้วเรียบร้อยละเออแต่เราก็พามาส่งบ้านเขาก็ถามแล้วอีกได้วันวนเนาเลนไทน์เนาะ ส่วนหลายวันวันเลนทายนอกผู้หญิงไปกินข้าวกับผู้ชายผู้สาวผู้บ่าวไปกินข้าวน้ำกันค่ะเจ้าก็ต้องบอกหักกันเหมือนบอกทางผู้สาวนี่กระถามแล้วถามว่าอ้าวไอ้คุณพามากินข้าวมื้อวันวันเลนทาย,ทายคุณนบโ้อ่อ,อยังวะแล้วว่าใหไอ้อายไอ้ีบยังอ้าวธรรมดาข่าเจ้าก็อบ,อกบอกหักัน้คุณนบอกหักเด้วะแล้วว่ายยังเถื่ออ้โบได้หักเท่อเบิ่งกันไปก่อนเห็นบอกพี่น้องเบิ่งอีกละ กใช่เขาเบิ่งไปหอดใส่นอเมืเ่อผููบาววาน,านนั้นเขากระจายออกแลวะคือในใจโฮย้ยบวาวน้ำาอ้นี่แหละพี่น้องบวายกับเราหล่ะก็เลยตัดสินใจว่าเอ่อเขาก็ได้คำตอบค้นว่ามันเม็นคำตอบสุดท้ายหล่ะสำหรับที่เราบอกว่าเบิ่งไปก่อนเนาะเขาก็ค้นว่าโอ้ยจังหดอุ่ลเราก็คือสิบบุมีคำตอบให้เขาแล้ะเราก็คือสิครบแบบว่า ด้วยความหักแพงเป็นมูเป็นคูเป็นไอเป็นน้องกันเนาะแล้วก็บอกย้ำได้ก็ให้เบิงไปก่อนเขาก็เลยบอกเราว่าโอเคคันเบิงไปก่อนไอวุอ่นคันให้ริบเบิงไปก่อนเลยรื่อยๆนะนี่ก็คือริก็คือสิกับ,บ้านแล้วแหละรีสิบุยูไออุอ่นวายยูนะได้มาแล้วกับยูกอนนะเพิ่ยากให้เขาอยู่เลยเขาก็ถามเนาะแล้วไอเสียให้น้องอยู่ในสถานะใดแฟนกับโบเมนคนหักกับโบเมน ย้ำเด็กกบว่าให้แต่เป็นไอ้ายเป็นน้องเนาะพือกะบ,บอกให้เขาอยู่เขาก็บุยอยู่แล้วพี่น้องเนาะในเมื่อผูู้บาวเขาบอกเขาว่านะให้ hey, บอกเขาว่าหักเพลงกันคือไอ้ายคือน้องเนาะเขาเลยตั้งใจมาเอาคําตอบผู้น่ะขี่ยนต์มาจากเมืองลาวจากสโอมพี่น้องมาเอาคําตอบจากไอ้บ่าวมือสองนะมือสองอยังบุเรลลิลนโตอีกห่วยจะให้ลินโตแต่เพื่อนวาเนาะเขาก็ผพ้สาวเนาะเขาก็บุยอยู่แล้วเนาะ ผนบอกเขาว่าอยู่ก oh ่อนเขาว่าบอยู่แบบบุมีสถานะเขาก็บอยู่เนาะหลังจากนั้นหลังจากที่เขาตอ่ไอไปวุ่นไปว่านอกกับคือซิบูยูและนอกกับกลับบ้านพราะว่านอกกับมีนาทีการงานที่ต้องเหตุไอวุ่นว่าอ้าวคือบ si ูเหตยู au, oh ่อเมริกาอ้าวเสียให้เขาอยู่แนวใดเนาะเขาบุมีบัตบุมีหนังสือนังสือเสียให้เขาอยู่แนวใดการเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่อเมริกามันกับบูเมนเรื่อง,งางเนาะเขาเขามาเที au, how, ่ยว เขาคือเที่ยวบึงคือป็นตายูเนาะหลังจากนั้นเขาหลังจากนั้นลิก็ตอบไอ้วุ่นว่บบอ,บอดูปยูดอกให้ไอ้วุ่นไปค้นไม้ซะไอ้วุ่นมักฮักผู้ใดก็เอาซะในเมื่อไอ้วุ่นบอให้คําตอบแล้วก็บอให้สถานะเออเพิ่นว่าแล้วก็บอกอีกบาทสุดท้ายเนาะแล้วก็บอกว่าโอ้อยยังขอเวลาคืนก่อนเขาก็บอกอ่ะ ฉันไอ้กะคือไปผู้เดียวซะน้องบูยูนํไอ้ละยังเหลือเวลาอีกสองมื้อพี่น้องอีกสองมื้อทีสิกลับบ้านเนาะเอ่อเขากระบอกเขาก็บบกากมาครอบไอุนดิก็มาครอบไอุนมาโอ้อีกสองมื้อกลับบ้านลิกรดีใจเด้อที่ได้หูจากไอุ่นแล้วก็ขอบใจที่พาพาลิ่นพาเที่ยวเออได,ได้เรียนหู้หลายๆซิงหลายๆอย่างที่มานะใช้เวลาอยู่อเมริกา ใช้เวลาแท้ๆอยู่กับใบบุญเพียงแต่สองอาทิตย์เท่านั้นเพราะว่าเขากลับไปเที่ยวละนั่นละนี่ได้มาเห็นชีวิตของเราแท้ๆที่ปลว่าเราใช้ชีวิตประจําวันก็คือไปการมาบ้านไปหับไปท่งลูกกระทอ้อนและอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พาไปหู้จักกับลูกสาวอแล้วก็ลูกสาวก็แล้วก็ถามลูกเพิ่พ่นถามลูกสาวพินว่นวา อานาลูกสาวเห็นอาลีนี่เป็นแนวไดลูกสาวก็บอกว่าโอ้ส oh, okay ิสโอเคฝืนว่าลูกกระตบแต่เราก็บโบว้าอย่างไ้บุ่นเราโบว้าหลายพี่น้องเขาเดาใจแล้วพูดถึกเดาทางพูดถึกยังเหลือเวลาอีกสองมือที่สิกลับบ้านก็มาครอบเราแล้วเรากระโบให้คําตอบอีกจนฮอดสองมือสุดท้ายเรากระโบอตอบหลังจากนั่นสีเป็นแนวดเนาะพี่น้องเนาะอีกสองมือสุดท้ายสองมือที่เหลือคนสิ ออกเดินทางอย่าลืมอย่าพลาดเดอ้อพี่น้องขันสีเราจนสุดมันกับโบคาเนาะถามมาฟังคำตอบจากไอ้วุลซะสองมือสุดท้ายว่าสิเป็นแนวใดอย่าลืมเปลี่ยนซองเดอ้อพี่น้องเดอ้อถามมาฟังไอ้คุลเรา่อนว่าอีกสองมือสุดท้ายที่เหลือคนผู้สาวสีกลับบ้านมันสิเกิดอีหอย่างขึ้นกับเส้นทางชีวิตของไอ้บบาวมือสองนอะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เดิกแล้วไม่บ้านก็นขอลาไปนอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบก,กันใหม่ในคลิปหน้าเด้ออย่าลืมอย่าพลาดมาเฮาสิมาไขาคำตอบจากไอ้เบามือสองว่าเราสิตดบว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย